นี่ก็ได่ายปีแล้วเนาะมึงได้ยังแน่ปีนี้บุได้ย,ยังนะมิได้เนี่ยเสียกบเสียปีนี้นะเสียหลายคนทุกปีอีกเอ้าเสียยังคนอื่นน่ะหาเงินหาคำถ่ายปีแบบนี้ขอไปซื้อของข้อของควรให้พ่อให้แม่ให้ตัวเองให้ผู้อื่นให้คนเดียวว่าบัตรกูระบุได้ย,ย่างม่ได้ขายมูนมังพ่อแม่กินโทรศัพท์ที่แม่กูซื้อให้น่ะกูว่ข,ขาแล้ว รถที่ที่พ่อแม่กูซื้อให้กูกาขายแล้วดินสวนมีติว้วกูให้แทนกูกาขายไปแล้วโทรทัศน์ตู้ดอกตู้เย็นพัดลอกผลมกูกาขายไปแล้วตอนนี้นะ่ะยังจะคอกเป็ดคอกไก่ยังไม่ขายโหมึงนี่มีเวลแต่น้อยเนอะมึงนี่มีเวลเป็นนักขายที่เก่งวะบอกมีเวลเป็นนักโทษมีเวลเป็นนักโทษขอหารักทรัพย์สินไปขายโหบุกคีงไง เอขายเก่งที่บอกขายสบู่กูเบ่งดูนี่นี่เด้อทุกคนสบู่ระคาเราบอกต่อสีแดงดีสิวสีทองดีฟ้ารุ่นเงินรุ่นคำรุ่นไอโฟนรุ่นรถจอกรถจักรรุ่นไอโฟน้งสิบหกโป๊ะแม็กผู้ใดสนใจคอมเมนต์มาเด้อสามก้อนส่งฟรีเอาไหมหนึ่งสองสามโอ้มืงอนี้มีแมวตัวน้อยเนาะมีแมวตันน้อยเนาะมีแมวตัวน้อยเนาะ